แต่ละคนก็ซื้ออาหารเสริมออนไลน์กันหมดเลย แต่ไม่รู้ว่ากี่คนที่มีความรู้จริงๆ ถ้าเราจะเลือกกินเป็นเสริมเนี่ย เราต้องเลือกให้ดีๆหน่อย เลือกให้มันปลอดสารเคมี เกรดออร์แกนิกขึ้นมาหน่อย คุณอาจจะจ่ายราคาสูงกว่ายี่ห้อทั่วไปนะ แต่แน่นอนว่าเงินที่คุณจ่ายไปทุกบาททุกสตางค์เนี่ย หมอเฟิร์นว่ามันคุ้มค่า ของอ่ะราคาจะสูงหรือต่ำ มันอยู่ที่คุณค่าที่คุณได้รับมา มันไม่ได้อยู่ที่มูลค่าของมันนะ มันอยู่ที่ว่าคุณได้อะไรกลับมา ยกตัวอย่างหมอเฟิร์น ถ้าหมอเฟิร์นจ่ายราคาถูก แต่หมอเฟิร์นได้สารเคมีเข้ามา อันนี้หมอเฟิร์นไม่ happy ที่จะจ่ายแบบนั้น happy ที่จะจ่ายสินค้าที่มีคุณภาพสูง ได้เคมีให้น้อยที่สุด ถ้าเทคนิคของหมอเฟิร์นมีแค่นี้เลย ถ้าเป็นมือใหม่จริงๆอ่ะ ก็จะแนะนำให้คุณไปอ่านในหนังสือเล่มนี้ก่อนก็ได้ที่หมอเฟิร์นเขียน เพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากๆ ก็เลยต้องเขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา เหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้านอะทำไมอาหารเสริมจะสามัญประจำบ้านไม่ได้ในเมื่อ แต่ละคนก็ซื้ออาหารเสริมออนไลน์กันหมดเลย แต่ไม่รู้ว่ากี่คนที่มีความรู้จริงๆ มันก็มีเยอะนะที่การตลาดเขาทำโดสสูงๆ เพื่อช่วยคนกลุ่มหนึ่งจริงๆ แต่บางคนที่ไม่รู้ไปกินตามก็เสี่ยงอันตรายต่อสุขภาพได้เหมือนกัน ดังนั้นทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียเป็นดาบสองคมได้หมดเลย การที่คุณมีความรู้เนี่ยจะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีและปลอดภัยที่สุดไม่เสียเงินฟรีไปกับสิ่งที่ไม่รู้เนาะ เพราะว่ารู้อะไรก็ไม่เท่ารู้งี้เจ็บสุดละ ไม่ต้องอ่านทุกหน้าก็ได้ เปิดเฉพาะหน้าที่คุณสนใจ คุณกังวลว่าคุณกลัวจะเป็นโรคเบาหวาน คุณก็เปิดไปอ่านแต่หน้าโรคเบาหวานว่าควรจะกินวิตามินเสริมตัวไหนดีโดสเท่าไหร่แค่นั้นก็ได้ คุณกลัวว่าจะเป็นโรคซึมเศร้า คุณก็เปิดไปแต่หน้านั้นอ่านแต่หน้านั้นก็คุ้มแล้วอะเล่มละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทกับอาหารเสริมหนึ่งตัวอย่างหมอเฟิร์นที่กินวิตามินซีก็ขวดละพันแล้วอะเท่าๆกันเลย ใครสนใจก็พิมพ์หนังสือแล้วกันเนาะ ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพดี มีรูปร่างที่สวยหล่อหุ่นดีที่สำคัญหน้าเด็กลงเด็กลงไปด้วยกันรักทุกคนค่ะ